เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนกันอีกแล้วนะครับก็อีกเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยเลยนะครับและในคลิปวันนี้นะครับเราจะมาสุ่มนะครับเป็นชุดนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นชุด FFWS 2021 นั่นเองหรือว่าจะเป็นชุดผู้ชายเองนะครับซึ่งแต่ที่หลายคนรู้เนี่ยว่าชุดผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีแจกนะครับในกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับเป็น Free Fire World Series นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่ After Party ก็แจกของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะครับและก็ที่สำคัญเนี่ยเขาแจกของรางวัลตามยอดคนดูด้วยนะครับก็คือใครไปดูและ stream สดเนี่ยก็มีแจกท่าทางฟรีเอ่ยแจก ice wall ฟรีซึ่งผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับไปดูได้ที่มุมขวาตัว i เลยถ้าใครไม่เข้าใจว่าทำยังไงดูที่ไหนอะไรยังไงก็ดูที่ได้มุมขวาตัว i เลยนี่ไปดูได้นะครับทีนี้ก็กิจกรรมตัวนี้หลายๆคนก็น่าจะเข้ามาเล่นบ่อยอยู่แล้วแหละ นี่ก็มันมีชุดผู้หญิงเข้ามาแจกฟรีนะครับทีนี้มันจะมีด้วยกัน2ชุดนะครับก็คือชุดผู้ชายด้วยที่หลายๆคนเห็นในหน้า login นั่นแหละซึ่งเดี๋ยวผมจะไปลองสุ่มกันดูเพราะว่าในเซิร์ฟนอกเนี่ยมันเข้ามาแล้วนะครับเป็นชุดตัวนี้นะครับเดี๋ยวไปลองสุ่มกันดูว่าจะหมดเท่าไหร่ก็กิจกรรมก็เหมือนกับตัวนี้เลยนะครับแต่ว่าของเซิร์ฟไทยก็คือจะเป็น skin ปืนแทนนะครับนี่ผมบอกได้เลยว่ากิจกรรมพวกนี้เนี่ยส่วนมากจะออกยากนะครับมันก็แล้วแต่ดวงนะคุณผู้ชมครับแต่ผมส่วนใหญ่เนี่ยผมเกลือมากๆเลยนะครับปืนใหม่ใส่เต็ม max ตัวนี้เนี่ยโหนี่ก็คือต้องใช้ทั้ง5ลูกเลยนะครับตัวนี้ skill เป็นอะไรนะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าอะไร stack stack มันเป็นยังไงคุณผู้ชมครับดูตรงไหนนะ มันดูยังไงอ่ะคุณผู้ชมปั๊บอ๋อนี่ระยะบวก2นะครับแล้วก็ magazine นะครับอุ้ยดีนะคุณผู้ชมครับเวกเตอร์นี่ยิงไกลก็โคตรดีเลยนะครับตัวนี้ยิ่งถือคู่ด้วยโหแล้วก็ตัวนี้ระยะเหมือนกันโหอย่างโกงเลยนะครับยิ่งรัวยิ่งแบบยิงไกลด้วยโอ้ยลดความเร็ว reload อ๋อแต่ว่าเพิ่ม magazine ด้วยก็ยิงรัวยิ่งขึ้นนะครับโอ้ยโกงมากก็น่าสุ่มเหมือนกันนะครับเซิร์ฟไทยแต่วันนี้คอนเทนต์หลักของเราก็คือจะไปสุ่มเป็นชุดผู้ชายนะครับ FFWS นั่นเองนะครับเป็นชุดที่เท่มากๆหล่อเท่จะจัดเลยนะครับเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับไปกันเลยเอาแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ย้ายมาที่อีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะหูยผมมีเพชรอยู่ตั้ง 4,000 เลยนะไม่รู้ไปเติมมาตอนไหนนะครับ <laughs> ว่าแล้วเงินไปไหนหมด <laughs> ไปทุ่มในเซิร์ฟนี้อ่ะคุณผู้ชมเซิร์ฟไทยไม่ค่อยเติมอ่ะเฮ้ยมาแล้วอุ้ยโห โอ้โห โอ้อย่างกับพระเอก <laughs> เท่จัดเลยนะเปิดตัวอย่างเท่เลยอุ้ยแล้วก็ยืนประจำที่เลยนะครับนายแบบเลยนะเนี่ยโห ชุดแบบมันวาวนะครับเดี๋ยวเราดูใกล้ๆได้ไหมอ๋อนี่ก็คือจะเป็นรูปนะครับนี่เอ้ยมีหมัดไฟมาด้วย เฮ้ยน่าสนใจว่ะคุณผู้ชมมีหมัดไฟด้วยนี่ เท่ครับเท่ครับโอเคครับพอแล้วไม่ต้องเต้นเยอะอ่ะให้มันหยุดเต้นยังไงคุณผู้ชมอ่ะเอาเต้นอีก <laughs> นี่คุณผู้ชมอ่ะมันหยุดแล้วนี่ก็คือเป็นชุดที่แบบโอ้โหเท่มากมีหมวกแก๊ปนะครับแล้วก็มีตัวแว่นแล้วก็มีชุดที่แบบแวววาวนะครับสีขาวแล้วก็ออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับเทาๆหน่อยประกายหน่อยนะครับอุ้ยเหมือนงูแสงอาทิตย์เลยนะเนี่ย หาพูดไปนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามีงบ 4,000 เพชรนะครับเดี๋ยวมาลองสุ่มกันดีกว่านะครับแล้วก็มีชุดอุ่งๆด้วยชุดอุ่งๆนี่น่ารักคุณผู้ชมครับใครยังไม่มีมั้งเนี่ยแต่ว่ารู้สึกว่ามันมีกิจกรรมเข้ามาในเซิร์ฟไทยเหมือนกันนะครับกิจกรรมแบบหมุน1เพชรนะครับคุณผู้ชมหลายๆคนก็น่าจะซื้อไปแล้วนะครับน้องอุ่งก็น่าจะมีกันทุกคนแหละเพราะว่า1เพชรมันก็มีโอกาสได้อยู่มาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับอุ้ย5ครั้งแค่39เพชรโคตรถูกคุณผู้ชมครับชุดนี้น่าสนใจมากเลยก็มีหมัดไฟด้วยมาสุ่มเลยแล้วกันนะไป39เพชรจัดไปฮะอุ้ยมาถึงอุ้ยเกือบหมัดไฟเกือบหมัดไฟ อุ้ยเกือบแล้วคุณผู้ชมครับอุ้ยได้มาแล้วนะครับถุง1โทเค็นนะครับเป็นโทเค็นพระจันทร์เสี้ยวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราสุ่มต่อไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันสุ่มโคตรถูกอ่ะ39ปกติที่ผมเคยเห็นเนี่ยก็คือประมาณ79เพชรอ่ะโห ลิ้นพันหมดแล้วพูดเร็วเกินนะครับคุณผู้ชม <laughs> ย่อยไปย่อยไปโอ้โห อย่างเกลือเลยว่าแล้วทำไมมัน5ครั้ง39เพราะมันเกลือแบบนี้นี่เองคุณผู้ชมครับโอ้โห ไป ไปรัวๆเลยปะโอ้ไป อย่างนี้มันต้องเกลือโอ้โห โหเอ้ยมาหนึ่งอันแล้วมาเลยคุณผู้ชมไป เฮ้ย ตอนนี้มี27นะครับเลือกรถเร็วแล้วก็รีไปเลยนะครับปั๊บอุ้ยยังไม่มานะครับรีไปอีกหนึ่งครั้ง ปั๊บอุ้ย ยังเหลือเยอะเลยปั๊บโอ้โห หมดตอนนี้หมดไปแล้ว300เพชรนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่ายังไม่เกลือเท่าไหร่นะครับ300เพชรอุ้ย4อันแล้วคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็จะได้ชุดอุ่งๆแล้วเอ้ยได้3อันอยู่เลยเดี๋ยว รีบไปไหนได้3อันอยู่เลยนะครับปั๊บ เป็นไงอุ้ย ได้กล่องสุ่มรถมาโอเคไป ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยสุ่มรัวๆเลย ปึ๊บโอ้ ปึ๊บอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว ได้ชุดอุ่งๆแล้วคุณผู้ชมครับโอเค22รายการสุ่มไปเลยนะครับปั๊บย่อยไป อุ้ยไม่มานะคุณผู้ชมครับโอ้โห ต่อเนื่อง39เพชรถือว่ายังไม่ หมดเยอะเท่าไหร่อีกทีนะครับคุณผู้ชมยังเหลืออยู่อีกแค่1โทเค็นเท่านั้นไป1โทเค็นขอเถอะ GM ขอเถอะ GM ประเทศอะไรเนี่ย เฮ้ยใจเดียวผมหน่อยเถอะผมหมดเยอะแล้วเนี่ย <laughs> ใจร้ายเกินโอเคย่อยไปเลยแล้วกันนะครับปุ๊บขอโอ้โหไม่ออกนะคุณผู้ชมโอ้ได้กล่องนี้อย่างเดียวเลยกล่องรถเนี่ยออกจังเลย1ครั้งมั่งไปปั๊บ39ครั้งเอ้ย39เพชร อุ้ยหมัดไฟโอ้โหหมัดไฟไม่ได้ เอ้ย ตอนนี้ผมเหลือ 3,700 เพชรแล้วโหก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไปผมจะสุ่ม 4-5 ครั้งติดต่อกันเลยถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวย่อยไปเลยนะ2 3 4 5โอ้ไม่ออกเลยมาย่อยไปครับคุณผู้ชมครับเลือกแล้ว30เลือกแล้วโอ้โหย่อยไป ปั๊บโอ้ทำไมเกลือจังคุณผู้ชมผมไม่น่าชมเลยว่ามันถูกนี่ไงของถูกก็เป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับ เฮ้ยอย่างเกลือเลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิ โอ้โห ไม่น่าเลยคุณผู้ชมดูดิ อ่ะต่อเนื่องไปเลยแล้วกันนะครับปั๊บผมต้องได้อ่ะอย่างน้อยผมต้องได้อ่ะชุดนี้คือแบบเท่มากอ่ะไปเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าผมหมดไปเท่าไหร่ตอนนี้คือผมหมดไป 1,000 เพชรละ 1,000 เพชรถือว่ายังไม่แพงนะคุณผู้ชมครับไปผมสุ่มรัวๆเลยไปเลือกรถเร็วไปเลย ปั๊บ หลายๆคนคงสะใจแน่เลยอุ้ยพี่ใช้เพชรรัวๆเลยชอบ <laughs> จริงคนดูบอกเฮ้ยใช้เพชรรัวๆผมชอบพี่ผมชอบโอ้ไม่สงสารผมเลยเนาะ เฮ้ยตอนนี้ผมน้ำตาตกในแล้วเนี่ยพันกว่าเพชรแล้วเฮ้ยโอ้โหไม่ออกเลยอ่ะ อุ้ยไม่ออกขอเหอะหรือว่าผมรีบไปวะอ่ะ ผมรอแอนิเมชันมันก็ไม่ได้อยู่ดีคุณผู้ชมดูดิ เฮ้ย GM ล็อก ตอนนี้คือผมได้มา4โทเค็นคือขาดโทเค็นเดียวอะไป โอ้โหไม่ใช่แล้วคุณผู้ชมครับอ่ะถ้าแบบ ผมหมดแค่ 2,500 นะครับถ้าแบบถึง 2,500 ปุ๊บผม stop เลยผมหยุดเลยผมไม่เอาแล้วคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันเกินไปแล้วคุณผู้ชมดูดิ โห ซุปเปอร์เกลือเนี่ย เฮ้ย ไม่ออกเลยโอ้โห เลือกรวดเร็วอะปั๊บปั๊บปั๊บทำไมไม่เลือกให้ผมอะไป โอ้โหไม่ออกละคุณผู้ชมไปแค่300เพชรทำไม่ได้ผมก็เลิกแล้วคุณผู้ชมมันไม่ใช่แล้วแหละ ปั๊บ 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 โอ้โหมันไม่ใช่แล้วคุณผู้ชมครับผมเลิกแล้วมันล็อกแล้วคุณผู้ชมล็อกเกิน GM เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยถ้าเข้าแบบนี้ผมไม่ยอมนะเซิร์ฟไทยเนี่ยตายคุณผู้ชมตายเลยดูดิ โอ้ ท้อจัดเลยคุณผู้ชมดูดิ ผมพอแล้วคุณผู้ชมครับถ้าหมดนี้แล้วไม่ได้อะ เอ้ยผมไม่เอาแล้ว เข็ดหลาบไปหลายวันเลย กินมาม่ายาวๆเลยฮะจังหวะนี้พอแล้วผมพอแล้ว 5 ครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ก็เลิกครับคุณผู้ชมครับปั๊บแยกย้ายคุณผู้ชมครับแยกย้ายจบผมไม่เอาแล้วคุณผู้ชมถึงจะเท่ขนาดไหนก็เหอะมันเกินตัวผมละ คือแบบพันกว่าเพชรแล้วเกือบ 2,000 อ่ะเกือบ 2,000 อ่ะ2,000 อ่ะ 2,000 เต๊ะๆแล้วคุณผู้ชมครับเพราะว่า 4,400 เหลือ 2,400 ก็ 2,000 เพชรอ่ะคือมัน 2,000 เพชรมันเกินไปเปล่าคุณผู้ชมหรือว่ามันพอดีแล้วหรือว่าผมมองว่ามันเยอะไปหรือว่ามันพอดีคุณผู้ชมลองคอมเมนต์มาหน่อยนะนี่แล้วบอกไม่สุ่มก็สุ่มเอาสุ่มเอา <laughs> ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวผมย่อยออกย่อยออกปุ๊บ ปุ๊บโอ้โหสรุปว่าผมไม่ได้ของอะไรเลย คือแบบผมย่อยออกหมดเลยอ่ะเหมือนผมไม่ได้อะไรสักอย่างเลยอ่ะ โอ้ ยังเกลือเลยคุณผู้ชมครับไม่รู้เซิร์ฟไทยจะมาแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าผมไม่แนะนำนะ <laughs> ดูดิโอ้โห โอ้โหได้หมาน้อยมานะครับโอเคเลิกคุณผู้ชมครับอ่ะทาแปะมือโอ้โห เฮ้ยอุ้ยได้ท่าอุ๋งอุ๋งเอ้ยชุดอุ๋งอุ๋งคุณผู้ชมครับโอเคได้แล้ว อ่ะน่ารักดีคุณผู้ชมครับเดินน่ารักน่ารักแต่ชุดนี้รับไม่ได้ครับโอ้โห ไม่เอาละพระเอกก็ยังไงก็เหอะถึงสวยขนาดไหน <laughs> ไม่เอาละไม่เอาละแต่ว่ามันมีพวกหมัดไฟด้วยนะอ๋อผมมีหมัดไฟแล้วไง โห คือแบบผมเปไป 2,000 เพชรคือมันไม่ได้แล้วว่ะ อ่ะครั้งสุดท้ายโอ้โหไม่เลิกสักทีพอแล้วคุณผู้ชมครับย่อยไป เลิกแยกย้ายครับคุณผู้ชมจบกันคุณผู้ชมผมไม่เอาละ โอ้โห ทำไมมันเกลือแบบนี้คุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยสรุปว่าผมสุ่มไม่ได้เว้ยคุณผู้ชมครับมันเกินไปมาดูเซิร์ฟนี้เดี๋ยวมันมีอะไรขายแบบแรงๆบ้างไหมคุณผู้ชมที่แบบไม่ใช่ชุดเนี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาปัดไปปัดไป โอ้โหไม่เอาละคุณผู้ชมมีท่าทางแบบเหยียบลูกโป่งนะคุณผู้ชมครับอันนี้ผมก็เคยสุ่มไปแล้วนะครับโอเคแล้วก็มีอะไรอีกบ้างคุณผู้ชมที่แบบแรงๆมีท่าปักธงไหมเซิร์ฟเนี้ยไม่น่าจะมีนะคุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็แนะนำว่าอย่าไปสุ่มตามนะครับรอเข้าเซิร์ฟไทยแล้วก็รอดูว่ามันเข้ามาในกิจกรรมอะไรนะครับผมเชื่อว่าในเซิร์ฟไทยจะถูกกว่านี้แน่นอนเลยนะครับเพราะว่า GM ไทยใจดีนะ <laughs> แล้วเจอกันในเซิร์ฟไทยนะครับสำหรับชุดนี้แต่ว่าเซิร์ฟนี้ผมเจ็บหนักอ่ะคุณผู้ชมครับเป็นเซิร์ฟไหนผมประจานหน่อยเถอะ บราซิลนะคุณผู้ชมครับบราซิลโอ้โหมันเป็นที่ดวงผมนั่นแหละคุณผู้ชมครับแบบคนอื่นก็ได้แบบออก500เพชรก็น่าจะได้แล้วแหละแต่ผมแบบเกลือจัดอ่ะ เฮ้ยแล้วก็เซิร์ฟ advance เปิดแล้วด้วยนะครับคุณผู้ชมเปิดให้ลงทะเบียนแล้วสามารถไปลงทะเบียนกันได้นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับนี่ก็คือจะเป็นตัวละครใหม่นะครับชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับดีบอดีโบสดีโบสนะครับน่าจะชื่อโบสนั่นแหละไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ เอา <laughs> เป็นว่าคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายครับ